ภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เดอะมอลล์ บริษัท Search Entertainment จำกัด ขอเสนอ คอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ 18
นิทราจงจำไว้ นะสามวัย ว่าใคร เขาคอย ห่วงใย กล่อม เจ้าเอ๋ยกล่อมให้เจ้า ฝันไกล กล่อม เจ้าจง หลับไป แต่ เจ้าเอ๋ยเจ้าจะรู้บ้างไหม ว่าใคร เขาคอยกล่อมใจ กล่อม สายใย แห่งรักอันยิ่งใหญ่ กล่อม เจ้าจน หลับไป นึกถึงวัน ที่เคยผ่านเลยไป ว่าใคร หนอรัก เราจริง พ่อและแม่ คือผู้ให้ ทุกสิ่ง คือความรักอัน แท้จริง ตั้งแต่เกิดมา ฟ้าไม่เคยมีโอกาสได้มองเห็นใบหน้าแม่ แต่แม่ก็ทำให้ฟ้าได้รับรู้ว่าความรักของแม่สวยงามเพียงใด ถึงแม้ดวงตาของฟ้าจะไม่สามารถมองเห็น ความงามความรักที่แม่มีให้ฟ้าเสมอมานะคะแต่หัวใจของฟ้าก็ รับรู้ถึงความรักที่แม่มีให้ฟ้า ตลอด มาค่ะ ฟ้ารักแม่นะคะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ ที่อบอวลไปด้วยความรัก ส่งมอบให้กับผู้หญิงที่รักเรามากที่สุด ในคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ 18 ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรดำเนินรายการ กันนรันวงศ์ขจรไกล และภัทรพลโตอุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปรางนะครับ
สวัสดีค่ะรอน
ครับผมก่อนอื่นนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่คอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ 18 นะครับณ MCC Hall The Mall บางกะปินะครับ วันนี้ตื่นเต้นมากครับปราง
โอ้โห อย่าว่าแต่ตื่นเต้นเลยค่ะ
ครับเรียกได้ว่า
มองไปนี่ โอ้โห
ความสุขนี่คืออบอวลคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเสียงกรี๊ดให้กับวันแม่แห่งชาติปีนี้หน่อยได้ไหมครับ ดังๆเลย ถือได้ว่า ชื่นใจ
เนาะในวันนี้ใครมากับคุณแม่บ้างคะ
ครับ ไหนใครมาคุณแม่บ้างครับ
ไหนดูหน่อยดูหน่อย โอ้โห
ขอดูมือหน่อยสูงๆเลย
โอ้โห อย่างนี้นะคะ เดี๋ยว
ครับ
จับมือคุณแม่ไว้ตลอดเลยนะคะ ตลอดการชมคอนเสิร์ตเลย รับรองว่าอิ่มอกอิ่มใจแน่นอนนะคะ
ครับ ถูกต้องครับปรางนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็เราเปิดโชว์วันแม่วันนี้นะครับ ด้วยบทเพลงเพราะๆซึ้งๆจากน้องฟ้านะฮะเมื่อสักครู่นี้ครับปราง ผมยืนอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยผมต้องหันหลังนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ คืออย่างเรื่องคุณแม่เนี่ยผมอะไรนิดอะไรหน่อยนี่ผมร้องไห้เลย
เช่นกันค่ะเมื่อกี้เตรียมกล่องทิชชู่กล่องใหญ่ไว้แล้ววันนี้ค่ะใครไม่มีทิชชู่ก็ยืมเสื้อเพื่อนข้างๆก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ เอาเป็นเสื้อเลย
ค่ะก็ต้องขอบคุณน้องฟ้าจริงๆน่ารักมากเลยนะคะสำหรับเพลงเมื่อกี้ทำให้เวทีของเรานี่เริ่มต้นอย่างสวยงามนะคะเชื่อว่าทุกคนที่นี่แล้วก็ผู้ชมทางบ้านค่ะที่กำลังชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง
ครับผม
3 ก็คงรู้สึกเหมือนกันแน่นอนค่ะ
ใช่ครับแต่ว่านอกเหนือจากน้องฟ้าแล้วครับปรางวันนี้นะครับยังมีศิลปินดารานักร้องอีกมากมายเลยที่จะมามอบบทเพลงนะครับซึ้งๆผ่านวันแม่ในวันนี้
ถูกต้องค่ะ
นะครับมีใครบ้างครับปราง
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะได้พบกับคุณเป้อารักษ์ค่ะ วงพาราต้าค่ะ เดี๋ยวเสียงกรี๊ดมาเลยนะหญิงเกรซเอกจากเดอะสตาร์11ค่ะ
นอกเหนือจากที่ปรางบอกนะครับ มาเสียงกรี๊ดดังมากๆจากฝั่ง The Star นะครับของผมยังมีวง
ถูกต้อง
Yesterday ครับผมนี่วง Yesterday ก็มานะฮะ The Voice ก็ส่งมาเหมือนกันนะครับมีน้องอิมเมจสุธิตาครับผมแล้วก็มีคุณบิวจรุนวิทย์นะครับและตอนนี้นะครับเวที AF เต็มตัวนะน้องเนสครับ นะ น้องเอม พี่ตี
นี่
AF ก็มาเหมือนกันวันนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะยังมีคุณนันสุนันทาค่ะคุณถังเบียร์ พร้อมด้วยนะคะแน่นอนค่ะนักแสดงจากช่อง 3 เยอะแยะมากมายค่ะ
ถูกต้องครับ
เพื่อนคณินค่ะแก๊ปจักริน สเปคพิสิทธิ์พงษ์และมารีนาบาเลนเชียกาค่ะ
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะครับมีพี่ชายของผมด้วยนะครับพี่ปั้นจั่นปรมะ น้องแพทริเซียกู๊ดก็มานะครับแล้วก็มีน้องสายไหมมณีรัตน์อีกด้วยครับ
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยรวมใจกันมาทำให้คุณแม่เรายิ้มแก้มบานเราช่วยกันเต็มที่เลยนะคะให้คุณแม่นี่ยิ้มไม่หุบตลอดงานเลยนะคะ
ครับแต่ผมจะบอกว่านะครับเดี๋ยวแก้มคุณแม่ต้องบานสุดๆแน่นอนเพราะว่าช่วงท้ายครับศิลปินนักร้องทุกคนนะเราจะมาร้องเพลงค่าน้ำนมนะมอบให้กับคุณแม่ได้ฟังกันรับรองว่าเดี๋ยวต้องเกิดภาพประทับใจขึ้นกับคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่18นี้แน่นอนครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ 18 ครั้งนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะถ้าขาดความร่วมมือของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะช่อง 3 The Mall และ Search Entertainment ต้องขอขอบคุณตบมือให้กับผู้สนับสนุนของเราหน่อยแล้ว
ปรบมือหน่อยแล้วปรบมือกันหน่อย นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับปรางเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับหลังจากที่คอนเสิร์ตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งครับเราจะมอบให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานอกจากจะได้ความสุขกันแล้วนะครับเรายังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วย
แต่ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่เดียวค่ะกลับมาบอกรักแม่ดังๆพร้อมๆกันในช่วงหน้า
ครับสักครู่ครับผม
ในวันที่เป็นเด็กน้อย ยังจำได้ ในวันที่เป็นเด็กน้อย ยังจำได้ เจ็บนั้นแค่เพียงปลายนิ้ว
สนับสนุนโดย Isuzu
แม่โอเราร้องไห้
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เจ็บตัวเจ็บใจกี่แผล
ผลิตภัณฑ์โดนัทคริสปี้ครีม
ที่ยังไม่ ใจ
แม่ก็คือทุกอย่างสำหรับผมเลยครับ
ลูกรู้ว่าคนสุดท้าย
แม่คือเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนแฟนเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องหรือว่าเป็นแม่เลยครับเพราะว่า
ใคร ความหมาย
เราคุยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้วคือแม่เป็นทุกอย่างเลยสำหรับผม
คน
คือบางกลัวอย่างหนึ่งกลัวว่า มันจะสายเกินไป <laughs> ถึงแม้บางจะอายุน้อยอยู่แต่ว่า บางเชื่อว่า เวลามันไม่เคยคอยใครอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะทำทุกๆวันให้แม่มีความสุข
ผิดพลั้งผิดไปเท่าไร คนหนึ่งที่
ครับผมกลับเข้ามาสู่คอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ 18 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็น VTR ของเราสองคนนะฮะแต่เมื่อสักครู่นี้ไม่พิเศษเท่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ครับมีสาวสวยทั้งสองท่านเนี่ยมายืนอยู่ข้างๆพวกเรากันแล้ว ขออนุญาตแนะนำตัวทีละท่านแล้วกันนะครับ ของผมก่อนเลย คุณแม่ของผมครับ คุณแม่จุฑาทิพย์โตอุ่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่สวยมากเลยวันนี้
แน่นอนค่ะอยู่ข้างๆปรางนะคะไม่ใช่พี่สาวนะคะคุณแม่นะคะ คุณแม่ณัฐนันท์วงศ์ขจรไกลเอากรี๊ดหน่อย
เย้ คุณแม่ปรางนี่เหมือนพี่สาวปรางเลยนะฮะ
เธออย่าสิ
สวยมาก <laughs> นะฮะวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่า เราไม่เคยออกงานด้วยกันแบบว่าทำงานด้วยกันแบบนี้
ถูกต้อง
แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณแม่ต้องตื่นเต้นครับ เดี๋ยวผมต้องทำให้คุณแม่หายตื่นเต้นก่อนนะครับ 1 2 3
โอ้โห
เป็นไง
เกินหน้าเกินตาดิฉันมากเลยค่ะ
<laughs>
คือจะหอมตรงนี้เหรอยังไง ปกติปรางเนี่ยไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่ซีกับคุณแม่มากก็เลยไม่กล้าหอมแต่ว่า ยังไงดีอ่ะสักหน่อยก็ได้
วันนี้สักหน่อยไหมครับปราง สักหน่อยสักหน่อยเร็ว <laughs> น่ารักครับคือคุณแม่ครับผมทราบมาว่าคือปกติแล้วเนี่ยอย่างตัวคุณแม่กับตัวของปรางเองไม่ค่อยได้หอมไม่ค่อยได้บอกรักกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ไม่ค่อยมีมุมแบบนี้แต่วันนี้คุณแม่ว่าเป็นวันพิเศษเนาะคุณแม่ขอทำโชว์ทุกคนละกัน
โอ้ยตาย
นี่ โชว์
โอ้โห
นี่ น่ารักมากน่ารักมากครับผม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะได้ทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆปรางกับรอนเนี่ยรู้จักกันมานานมากแล้วก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กของแม่ลูกคู่นี้ตลอดก็จะกอดหอมกันตลอดจริงไหมคะแม่คะ
ครับ ยังไงครับแม่
ใช่ค่ะ คือแม่กับรอนเนี่ยจะสนิทกันมาก แล้วก็เราจะคุยกันทุกเรื่องค่ะ รอนก็ จะกอดจะหอมแม่ตลอดเวลา เพราะเขาบอกว่าทุกวันคือวันพิเศษค่ะ
โอ้ย
ครับผมนะก็ <laughs> ขอบคุณครับจริงๆแล้วอยากให้ลองดูนะครับผมเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยมันบางทีเราเขินเราอายแต่ว่าถ้าเราเริ่มปั๊บเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขแล้วก็มันสร้างพลังให้กับตัวเราเองได้ทุกๆวันเลยนะครับลองดูนะเพราะว่ากอดใครครับก็ไม่อุ่นเท่ากับกอดแม่ของเราเองนะ
ใช่ตอนแรกอาจจะเขินๆเหมือนปลางนี่แหละแต่ว่า เมื่อกี้นี้รู้สึกดีมากๆค่ะที่คุณแม่มาหอมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหลังต้องหอมบ่อยๆโอเคไหม
นี่
โอเคค่ะ
ครับผม คุณแม่ครับผมทราบมาว่าคุณแม่เองเนี่ยมีลูกสาว3คนเลยทีเดียวนะฮะนี่เป็นน้องปรางเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่ 2นะฮะแต่ทั้ง3 คนนี่คือ
No ถูกต้องสวยมากสวยมากด้วยนะคะ
สวยมากด้วยทุกคนเลย <laughs> ขายของเลยทีเดียวคุณแม่มีกฎเหล็กอะไรไหมครับที่ดูแลลูกสาวที่แบบสวยมากทั้ง3คนแบบนี้ด้วยมี
ใช่ค่ะ คุณแม่มีกฎอยู่หนึ่งข้อที่แบบทุกคนต้องทำตาม คือเวลาไปเที่ยวหรือไป
ไปข้างนอก
ทำมาข้างนอกอะไรก็แล้วแต่ค่ะไม่ว่าจะไปสังสรรค์กับ